สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์สมชิดหัวนา ประธานคณะธรรมกิจคริสตจักรภาคที่หนึ่ง มีความยินดีที่จะได้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า แก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย ซึ่งในหัวข้อวันนี้จะได้ ให้ชื่อว่าชัยชนะเหนือความท้อใจ จากพระวจนะของพระเจ้ากาลาเทียบทที่หกข้อเก้าได้กล่าวว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี ถ้าเราไม่เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บผลในเวลาอันสมควร ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยพบกับความท้อใจ แต่ ผมคิดว่ามีคนอยู่สองประเภทที่ไม่มีความท้อใจเลยในชีวิต คือ คนบ้ากับคนที่ตายแล้ว นั่นหมายความว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราเราย่อมพบกับความ ท้อใจเป็นเรื่องธรรมดา ความท้อใจนั้นมาจากอะไร ส่วนมากความท้อใจในชีวิตของเรานั้นเกิดมาจาก การที่เราทั้งหลายนั้น พบกับความผิดหวัง และเมื่อไม่สมหวังก็เกิดความท้อใจ หรือไม่ก็มีการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ประสบผลสำเร็จ และเมื่อ ล้มเหลวบ่อยครั้ง ก็ทำให้รู้สึกเกิดความท้อใจ หรือไม่ความท้อใจอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเวลายาวนาน ในแรกๆเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะ ทนได้เราสามารถที่จะเผชิญผ่าฝ่าฟันไปได้แต่นานเข้านานเข้า ปัญหาเหล่านั้น ก็มีมากขึ้นและเราไม่สามารถที่จะฟันฝ่าต่อไปได้แล้วก็เกิดความท้อใจความท้อใจนั้นพี่น้องหลายผู้ฟังที่รัก ความท้อใจเป็นอุปสรรค ต่อความสำเร็จ ในชีวิต นักกีฬาหากมีความท้อใจแล้วก็จะไม่สามารถชนะการแข่งขัน และรับเหรียญรางวัลได้ นักเรียนนักศึกษาถ้าหากมีความท้อใจแล้วก็จะไม่พบกับความสำเร็จในการศึกษา นักรบทหารตำรวจเมื่อออกสู่สงคราม หากมีความท้อใจแล้วย่อมพ่ายแพ้แก่ศัตรูอย่างแน่นอน หาก ผู้รับใช้ของพระเจ้าเช่นเดียวกันถ้าเรามีความท้อใจในการรับใช้พระเจ้างานของพระเจ้าก็จะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้น บางครั้งความสำเร็จนั้นมาใกล้แล้วแต่เพราะเหตุว่าความท้อใจที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นทำให้เราล้มเลิก เสียก่อน มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งเขาได้ขายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีอยู่ไปประมูลบ่อทองคำ เขาขุดหาทองคำมาทุกปีเป็นเวลานานถึงสามปีแต่ว่าเขาไม่ได้ทองคำแม้แต่นิดเดียว แต่นักธรณีวิทยาก็บอกว่าเนี่ยมีทองคำอย่างแน่นอน เขาขุดไปถึงปีที่สามเขาล้มเลิกแล้วเขาก็ขายบ่อทองคำนั้นให้แก่คนอื่นไปด้วยเงินสามร้อยเหรียญ แต่คนที่ซื้อต่อจากเขาไปนั้น ท่านผู้ชมรู้ไหมครับเขา ขุดลงไปแค่สามฟุตเขาก็ได้ทอง มหาศาลแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีในพริบตา และแล้วเขาก็มายืนอยู่บนขอบบ่อทองคำ แล้วเขาก็พบสัจจะในชีวิตอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็กลับไป เขาไปนั่งคิด เรื่องคนเราจะมีทองคำจะร่ำจะรวยชีวิตจะอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่มีหลักประกันอะไรเลยในชีวิตเขาจึงไปคิดสูตร การประกันชีวิตในที่สุดเขาก็ตั้งบริษัทประกันชีวิต เริ่มจากการไปเสนอขายประกันชีวิตด้วยกระดาษแผ่นเดียว แต่คำตอบที่ได้ก็คือไม่ ไม่ แต่ไม่นั้นคือสัจจะนั่นเอง ไม่คือสัจจะที่เขาค้นพบในบ่อทองคำ หลังจากนั้น เขาประสบผลสำเร็จในชีวิต มากกว่าคนที่ ขุดทองคำได้เสียอีก พี่น้องที่รักทั้งหลายถ้าเราไม่ล้มเลิก ในเวลาอันสมควรเราจะ เก็บเกี่ยวผลแห่งความสำเร็จนั้นได้อย่างแน่นอน มีคำถามว่าแล้วเราจะมีชัยชนะเหนือความท้อใจได้อย่างไร สิ่งแรกให้เราถือว่า ปัญหาหรือสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นทุกเหตุการณ์นั้นเป็นเพียง ช่วงหนึ่งของชีวิตเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้นไม่ใช่ตลอดชีวิตของเราทั้งหมด ไม่มีใครที่จะเลวร้ายตลอดไปหรอกแต่ ยังมีสิ่งที่ดีรออยู่เบื้องหน้าหากเราไม่สิ้นหวัง มีคำกล่าวว่า เบื้องหลังเมฆหมอก ดวงอาทิตย์นั้นกำลังส่องแสงอยู่ อีกประการหนึ่งเราจะมีชัยชนะเหนือความท้อใจได้อย่างไรเราจะต้องยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าที่ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นพระเจ้าจะทรงกระทำให้เกิดเป็นผลดี โรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดได้กล่าวว่าเพราะเราทั้งหลายรู้ว่า พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักของพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์นั้น เหตุฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอไป แต่ว่าโดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าจะนำเราให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านั้นแล้วสิ่งเลวร้ายที่เราเผชิญอยู่นั้นจะกลับกลายเป็นผลดีสำหรับชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้าในโรมบทที่ห้าข้อสามได้กล่าวว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทนและความอดทนจะทำให้เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้ อีกประการหนึ่ง สิ่งที่เราจะสามารถชนะความท้อใจได้คือเราจะต้องวางใจในพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจเหนือทุกสิ่ง พระองค์จะทรงช่วยนำพาเราผ่านพ้นสถานการณ์ที่เลวร้ายต่างๆไปได้ ดังที่ท่าน เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ ทรงเสริมกำลังของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังของข้าพเจ้า จากฟิลิปปีบทที่ สี่ข้อสิบสาม มีผู้รับใช้ของพระเจ้าคนหนึ่ง เป็นนักจิตวิทยาเป็นนักเทศชื่อ ศาสตราจารย์ นอร์แมน วินเซนต์พิว มีชายนักธุรกิจคนหนึ่งประสบความล้มเหลวในชีวิต แล้วก็สิ้นหวัง และมาปรึกษาท่านว่าเขาจะผ่านพ้นวิกฤตเลวร้ายเหล่านี้ไปได้ยังไงเขารู้สึกสิ้นหวังแล้ว อาจารย์นอร์แมนวินเซนต์พิวก็แนะนำให้เขาท่องฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังของข้าพเจ้า ห้าพัน ครั้ง ถ้าคุณท่องได้ ห้าพัน ครั้ง คุณก็กลับมาหาผมว่ามีอะไรเกิดขึ้น เขาท่องไปได้ครึ่งหนึ่ง แล้วเขาก็มาหาศาสตราจารย์นอร์แมนบอกว่าอาจารย์ครับ เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอ ห้าพัน ครั้งแล้วครับ สองพัน ครั้งผมก็ เผชิญทุกสิ่งได้แล้ว อาจารย์นอร์แมนถามว่า เพราะคุณท่อง สองพันห้าร้อย กว่าครั้งหรือไม่ใช่ครับขณะที่ผมท่องนี้ผมรู้แล้วว่าแหล่งพลังแห่งชีวิตของผมนั้น ไม่ได้มาจากความสามารถของผมเองไม่ได้มาจากความรู้ของผมเองไม่ได้มาจากองค์กรหรือปัจจัยใดทั้งสิ้นแต่ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นมาจากพระเจ้าต่างหากผมเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพระองค์อาจารย์เดี๋ยวนี้ผมผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้แล้วเพราะว่า พระเยซูทรง เสริมกำลังและพระเยซูเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของผมแล้ว พี่น้องผู้ฟังที่รักทั้งหลายทุกท่าน ชีวิตของท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งไหมที่กำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่ เรียกว่าท้อใจ แต่อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เหนือปัญหาเหนือสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นได้ อย่าให้มารซาตานหรือวิญญาณชั่วใช้ความท้อใจเป็นอาวุธที่จะทิ่มแทงและทำลายท่านเป็นอันขาด มีเรื่องเล่าว่ามารซาตานมีอาวุธหลายชนิดนะอาวุธหนักอาวุธเบาอาวุธร้ายแรงนะแต่มีอาวุธชนิดหนึ่งที่ ใช้สำหรับทำลายคนของพระเจ้าโดยเฉพาะอาวุธนั้นชื่อว่าท้อใจ วันนี้ถ้าท่านเจออาวุธชนิดนี้ พระราชกิจของพระเจ้าอาจจะไม่สำเร็จได้ ขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายที่จะมีแรงใจ มีความเชื่อมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าและโดยพระเยซูนั้นจะทรงนำท่านได้ผ่านพ้นจากวิกฤตแห่งความท้อใจไปได้นั่นคือท่านจะเป็นผู้หนึ่งที่จะกล่าวว่าข้าพเจ้าชนะความท้อใจแล้วขอพระเจ้าได้โปรดอวยพระพร ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่จะได้รับพระพรได้รับการทรงนำจากพระเจ้าอย่างมากมาย อาเมน